ลักษณะพิเศษ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ดวงเศรษฐี สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ สังเกตง่ายมาก คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ชอบเป็นอิสระ ความคิดความอ่านจะแตกต่างจากคนอื่น หรือคนทั่วไป มีความคิดความอ่านจะมีจินตนาการสัญชาตญาณสูง มาประกอบกับข้อเท็จจริง บางครั้งจะนำค่านิยมความคิดของตัวเอง มาเป็นหลักเป็นแกนในการตัดสินใจพอสมควร คนที่มีเครื่องหมายกากบาท จะเป็นบุคคลที่หาได้ยาก คนมีเครื่องหมายเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ นับเป็นบุคคลที่หาได้ยาก เป็นบุคคลที่รู้จักใช้แรงจูงใจ มีความคิดความสร้างสรรค์ จินตนาการของคนเหล่านั้นสูงมาก และตัวของคนเหล่านั้น ชอบบรรยากาศที่สงบ ชอบอยู่คนเดียว บางครั้งการที่เขาอยู่ในสังคมอื่น เขามักที่จะเปิดเผยอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจะมักเก็บตัวอยู่คนเดียว และเขาสามารถอยู่ในสังคมอื่นได้ โดยที่ไม่มีอุปสรรคอะไรเลย แต่ที่แตกต่างก็คือ เขาไม่ชอบใช้เวลาในส่วนตรงนี้มากนัก เพราะบางครั้งเวลาแต่ละนาทีของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน สำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เวลาของเขามีค่ามาก แต่การที่บุคคลเหล่านั้นเข้ากับสังคม ก็มักจะเข้าได้ดี เพราะเขามีจิตใจที่ดีที่ละเอียด เวลาใช้คำพูด ใครฟังแล้วก็จะคล้อยตามคำพูดของเขา เหมือนกับว่าโดนสะกดจิตสะกดใจเอาไว้ เพราะคำพูดคำอ่านของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะแตกต่างจากคนอื่นๆ ทำให้บุคคลอื่นนั้นหลงไหลในคำพูดของเขา เหมือนโดนไล่มนต์ใส่ ความสามารถในการเข้าถึงความต้องการภายในจิตใจของคน เป็นความสามารถอีกด้านหนึ่ง หลายๆคนชอบที่จะมาขอคำปรึกษาจากเขาเหล่านั้น และจะนำคำปรึกษาคำชี้แนะของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน บุคคลที่มีกากบาทไปไหนมาไหนมักจะเก็บข้อมูลอย่างละเอียด นำมาเปรียบเทียบนำมาวิเคราะห์ ตามเชิงความคิดสร้างสรรค์ของเขาเอง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ เพราะเขาเป็นคนที่ผ่านการฝึกจิตภาวนามาแล้ว จึงได้ลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ และเป็นคนที่มีความเมตตากรุณาต่อสัตว์และคน และสิ่งต่างๆที่ได้รับความเดือดร้อน มาให้เขาช่วยเหลือ หรือเขาได้ไปพบเจอเอง บุคคลเหล่านี้จะไม่ปฏิเสธให้การช่วยเหลือผู้อื่นแต่อย่างใด เขาจะรีบเข้าไปให้ความช่วยเหลือ สำหรับคนที่กำลังเดือดร้อน คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะมีความคิดสร้างสรรค์ และเขาจะนำความคิดสร้างสรรค์นั้นไปใช้ประโยชน์ ซึ่งประโยชน์นั้นไม่ใช่เรื่องส่วนตัว เขามักที่จะสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่ส่วนรวม โดยคนอื่นคนรอบข้างจะมองเขาว่าเป็นคนบ้า หรือเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง แต่ถ้าใครได้เข้ามาสัมผัสแล้ว จะรู้ว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีจิตใจที่ดี จิตใจงดงาม มองเข้าไปข้างในแล้ว เขาเป็นคนที่ละเอียดอ่อนมากกับเรื่องต่างๆ จะไม่ใช้อารมณ์ตัดสินใจ เขาจะใช้เหตุและผลในการตัดสินใจ ว่าสิ่งเหล่านั้นสมควรทำหรือไม่สมควรทำให้กับตัวเองในการใช้ชีวิตในการทำสิ่งต่างๆ จึงทำให้เขาประสบความสำเร็จ ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติใด คนเหล่านี้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะเป็นคนประสบความสำเร็จสูง ทั้งทางด้านหน้าที่การงาน หน้าที่การงานที่ทำอยู่ก็จะหลั่งไหลเข้ามา มีงานทำมีธุรกิจมากขึ้น ทางด้านการเงินเมื่อมีงานแล้วเงินนั้นก็จะไหลเข้ามา จะทำให้เขามีเงินใช้ไม่ขาดมือ อาจเป็นมหาเศรษฐีชั่วข้ามคืน ถ้าคนที่มีปัญหาเข้ามาหา เขาชอบที่จะให้คำแนะนำที่ดี เหมาะสมกับความสามารถที่จะหาวิธีแก้ปัญหาของผู้คนที่เข้ามาหา ความคิดความอ่าน ความคิดสร้างสรรค์ของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ซึ่งน้อยคนมากที่จะสามารถทำได้เหมือนกับคนที่มีกากบาท เพราะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนที่เข้าใจสถานการณ์ และมีจุดประสงค์ในการทำงาน และจุดประสงค์หลักของชีวิต ความสนุกสนานในการช่วยเหลือหรือการทำงาน เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้ และการสนทนากับผู้อื่น เขาชอบสนทนากับคนที่มีวุฒิภาวะ จะไม่สนทนากับคนที่ชอบพูดเพ้อเจ้อ พูดไปเรื่อย พูดเหมือนคนไม่มีความคิดความอ่าน และการสนทนาที่เขาต้องการจะสนทนานั้น จะไม่ยืดยาว จะมีแต่เนื้อหาที่เป็นสาระสำคัญ พูดในเรื่องที่เป็นประโยชน์ และเขายังเป็นคนที่ปิดบังอารมณ์ของตัวเองได้ดี บางครั้งเรื่องที่พูดกับคนอื่นนั้น คนอื่นจะพูดไม่ถูกใจ พูดไม่เข้าหู แต่คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ก็สามารถเก็บอารมณ์ได้ดี ใช้เหตุผลพูดและอธิบายจนเขาผู้นั้นที่มาสนทนาด้วย เข้าใจและรู้เรื่องได้ประโยชน์กลับไปมากที่สุด และในเรื่องที่เขาจะพูดกับคนเหล่านั้น ถ้าจะพูดในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ก็จะพูดเจาะจงลงไปเรื่องเรื่องนั้น ไม่พูดสาวไส้ให้กาจิน เพราะปกติแล้ว คนที่มีกากบาท เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูด นี่คือเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของเขาเลยก็ว่าได้ และเป็นคู่สนทนาที่ยอดเยี่ยมสำหรับทุกๆคน เพราะเขาสามารถอ่านใจผู้คนได้ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ และมีจินตนาการที่ดี เขาจะนำความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของเขา ไปทำหรือไปสร้างสิ่งที่เกิดประโยชน์แก่สังคมมากที่สุด ถ้าคนเหล่านั้นได้ทำอะไร หรือได้ทำงาน สิ่งที่เขาทำอยู่ไม่ว่าจะรับจ้างหรือเป็นเจ้านายซะเอง เขาจะนำความคิดสร้างสรรค์ และนำจินตนาการของเขา นำมาประยุกต์ใช้ในงานที่เขาทำให้ได้ผลงานออกมาอย่างดี และมีคุณภาพ ถ้าเป็นข้าราชการ งานที่ทำอยู่ก็จะทำให้เต็มที่ ศักยภาพในการทำงาน งานที่ออกมาก็จะเป็นงานที่มีคุณภาพ จะไม่ใช่ทำแบบไปเช้าเย็นกลับ ทำแบบพอให้แล้วเสร็จไปวันๆ เพราะคนเหล่านี้เขามีอุดมการณ์ในการใช้ชีวิตของเขา และสร้างผลงานอันใหม่ๆมาให้กับสังคมและคนรอบข้างได้ศึกษา และนำไปปฏิบัติใช้เป็นตัวอย่าง ความคิดสร้างสรรค์ทำให้มองเห็นความที่ลึกซึ้งของชีวิต คือเป็นผู้หลงไหลในความคิดในการสร้างสรรค์ ช่วยเหลือชีวิตผู้คนให้ดีขึ้น และถูกนำไปใช้ในงานสร้างสรรค์ เช่น งานศิลปะ ก็จะสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร เป็นความสามารถที่ยอดเยี่ยม ในการนำสัญชาตญาณของตัวเองออกมาสู่โลกภายนอก ให้คนอื่นได้ศึกษาและนำกลับไปใช้ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะเป็นคนที่กระตือรือร้น ในงานหรือหน้าที่ที่เขาได้รับมอบหมาย จะเป็นคนที่ไม่เกี่ยงงาน ไม่เกียจค้าน ถึงแม้คนเหล่านั้นจะเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว ไม่ชอบเข้ากับสังคม แต่ความกระตือรือร้น ความกระหาย ความอยากทำของเขา จะทำให้ชีวิตของเขาเหล่านั้น มีชีวิตที่ดี มีคนยกยอสรรเสริญ ในด้านการทำงาน เขาก็จะทำให้สำเร็จ ไม่ปล่อยงานให้ค้างคา การที่เขาชอบอยู่คนเดียวนั้น ไม่ใช่ว่าจะไม่มีสังคม คนเหล่านั้นก็มีสังคมของเขาและมีเพื่อน เพื่อนที่มีอยู่นั้นจะไม่ได้มากมาย เพราะว่าเขาเลือกคบเพื่อนที่ดี คนที่ไม่ดีเขาไม่อยากจะคุยด้วย จึงทำให้การดำรงชีวิตของเขานั้น เป็นแบบเรียบง่าย ไม่มีอุปสรรคใดๆมาขัดขวาง เพราะแบบนี้แหละ ผู้คนถึงอยากเข้ามาหา มาขอความช่วยเหลือในด้านต่างๆ ฝากถึงคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ได้ฟังคำทำนายนี้ ให้นำไปปฏิบัติ นำมาปรับตัวเอง เพื่อที่จะให้ชีวิตของท่าน เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในด้านต่างๆ ไม่ต้องรอให้ฟ้าลิขิต ถ้าทำแบบเขาชีวิตจะสมหวังเร็วขึ้น และที่ขาดไม่ได้ ให้ตั้งจิตภาวนาอยู่ในศีลในธรรม ทำบุญทำทานมากๆ บุญกุศลนี้จะส่งผลถึงตัวท่านในไม่ช้า เพราะว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนที่มีบุญญาธิการลงมาเกิด ถ้าถือปฏิบัติตามนี้ ชีวิตอาจเป็นมหาเศรษฐีในที่สุด สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่องชยันโต-Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ